สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับสีนะคะในช่อง SRIDEE Channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะสีก็จะมานี่เลย ปึ๊บ นี่ รีวิวเซรั่มตัวนี้นะคะทุกคนค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นเซรั่ม อ่านว่าอะไรเวสเซน มาจากประเทศจีน คือสีไปหาไอ้นั่นอะ รีวิวตัวเนี้ยคือ มีแต่ว่ามันมีน้อยมากนะคะทุกคน สีไปเจอใน Shopee อ่ะสีพอดีสีจะสั่ง ครีมบำรุงไง ครีมบำรุงผิวอ่ะ แล้วทีนี้ไปเจอตัวนี้ก็เลยคือเขาก็ยอดขายเขาก็ดีนะคนซื้อเขาก็เยอะนะสีก็เลยอยากลองเอามาใช้บ้างนะคะแล้วราคามันโคตรถูกเนี่ย100 ml นะคะทุกคน100 ml 57 บาทมั้ง เหมือนตอนนี้เขาลดอยู่อะแล้วรวมค่าส่งยังไม่ถึง100เลยทุกคนสีก็เลยเอามา ลองมา จริงๆแล้วมันมีหลายสีนะอันนี้ที่สีซื้อมาเป็นขวดสีแดงเป็น caviar มันจะช่วยในเรื่องของผิวเรียบเนียนมีคอลลาเจนแล้วก็อะไรอะหน้าเด็กสีก็เลยเอามา สีต้องการให้หน้าสีเด็กก็สีก็เลยเอามาแล้วมีสีเหลืองสีฟ้ามี ทองอะไรด้วยอะไรเงี้ยมันก็ช่วยในเรื่องของต่างๆแตกต่างกันไปสีก็แต่สีอยากหน้าเด็กสีก็เลยเอาตัวนี้มา วันนี้สีก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะคะคือสีเมื่อคืนสีลองใช้ไปแล้ว ไม่แพ้นะไม่มีผื่นไม่มีสิวขึ้นอันนี้สิวเก่านะคะไม่มีสิวขึ้น ไม่มีผื่นขึ้นไม่เกิดไม่คันอะไรเลย เดี๋ยวสีจะมาให้ดูตัวน้ำตัวนี้ ว่ามันเป็นยังไง มันคือน้ำใสๆเลยอะ คือสีทาไปสีก็นึกว่า มันเอาหลอกขายน้ำเปล่าหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นเหมือนน้ำเลยอะแล้วคือหอมมากเลยนะ หอมมาก มันเป็นกลิ่นหอมแบบหอมอ่อนๆนะทุกคนแล้วมันเป็นน้ำอย่างเงี้ย หอมมากหอมละมุนอะ แล้วก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะแล้วสิจะ ตบๆนิดนึง ไม่รู้สึกแสบหน้าเลยนะทุกคน คือจริงๆสีมันใช้ตอนเช้าแล้วก็ คือใช้ทาตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนอะแต่ว่าสีจะใช้กลางคืนอย่างเดียว แต่นี่ก็สีเอามารีวิวให้ดูก่อน ว่ามันเป็นยังไง เหมือนน้ำเนี่ย ไม่เหนียวหน้านะคะทุกคน มันก็จะซึม ก็ดีเหมือนกัน ลื่นๆ พอแห้งแล้วมันก็จะลื่นๆ มันอาจจะมีความหนึบๆนิดหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวสีจะทดลองใช้ ไปสัก1 สัปดาห์หรือว่า7 วันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวสีจะ มารีวิวให้ดูว่าหลังใช้ไปครบ7 วันแล้วเนี่ย ผิวหน้าสีมันจะ เป็นยังไง ให้ดูก่อน นี่ซึมเข้าผิวแล้วนะ เอ้ยมันซึมหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตอนเนี้ย มันแห้งแล้ว แต่ว่ามันก็ยังแบบ มีหนึบๆนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวไว้มาเจอสีใหม่ตอนที่สีใช้ครบ7 วันแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูว่า ผิวสีจะมีการเปลี่ยนแปลง ไหมนะคะทุกคน ไป เอาละค่ะทุกคนคะตอนนี้สีก็ใช้ครบ7 วันแล้วนะคะทุกคนจริงๆก็เกินแหละประมาณ 10-11 วันแล้วทุกคนพอดีสี มีธุระนิดหน่อยค่ะก็เลยไม่ได้ ทำคลิปมานะคะก็เพิ่งจะว่าง ก็คือสรุปแล้วนะคะทุกคนใช้ไปประมาณ10 วัน 11 วันนะคะทุกคนสีไม่เกิดอาการแพ้ใดๆนะคะไอ้ที่เห็นนี่ก็คือสิวเก่าเป็นรอยบีบสิวเก่าของสีเอง นะคะก็ไม่ได้มีอาการแพ้ระคายเคืองผดผื่นขึ้นแต่อย่างใดแล้วก็ไม่แสบหน้าด้วยนะ ก็ดีอะใช้แล้วหน้านุ่มขึ้นนะคะแล้วก็ผิวมันดูใสขึ้นไม่ได้ขาวนะมันดูใสขึ้นมันไม่ได้ผิวคือผิวไม่หมองอะ ไม่หมองไม่คล้ำมาทุกคน อันนี้หน้าสดเลยนะ อันนี้ไม่ได้ทาครีมอะไรนะคะทุกคน แสงอาจจะสว่างนิดนึง แต่คือใช้สรุปแล้วนะคะก็คือใช้ดี ดีถ้าหมดแล้วสีก็คงต้องซื้อใช้ต่อ สีใช้แค่กลางคืนอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ทากลางวันด้วย แต่จริงๆเขาให้ทา ทั้งกลางคืนกลางวัน แต่สีใช้ กลางคืนเดียวกลัวเปลือง เพราะว่ากลางวันสีใช้ครีมกันแดด ปกติอยู่แล้วทุกวันไม่อยากใช้ แบบหลายๆตัว ก็โอเคค่ะทุกคนค่ะ ก็คือสรุปแล้วก็คือดีนะ ก็ตามไปตามกันได้นะคะที่ Shopee พิมพ์ว่าครีมบำรุงผิวหน้าทุกคนมันก็จะขึ้นมาแหละเราก็จะเห็นละ ขวดไม่ถึง100ทุกคนหลักสิบ แต่ดูดีไซน์ขวดเขา จริงๆเขามีกล่องสีลืมเอากล่องมาให้ดู มีกล่อง ข้างนอกมาด้วย ก็คือดีนะ ตามไปตามนะคะทุกคน ก็สีก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวสีจะมารีวิวใหม่นะ ตอนที่ใช้สีใช้หมดขวดแล้วเดี๋ยวสีจะมารีวิวใหม่ให้ดูว่านะหลังจากใช้ไปหมดขวดหนึ่งแล้วเนี่ย หน้าสีมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่าลืม <laughs> ก็ สีก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้สีด้วยนะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอสีใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ